อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที ซี บียินดีให้บริการค่ะคุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
เอ่อพอดีอยากสอบถามอะค่ะตัวประกันอ่าสุขภาพอะค่ะ
อ๋อปกติมีเคยทำประกันของที่ไหนไว้บ้างไหมคะ
ใช่ อ่ามีค่ะของแบงก์กรุงเทพค่ะ
อ๋อเป็นประกันประเภทไหนคะ
เป็นแบบสะสมทรัพย์ค่ะ
อ๋อสะสมทรัพย์ตัวประกันสุขภาพยังไม่มีเนาะ
ใช่ ยังไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคได้ค่ะเดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนนิดนึงค่ะ
ใช่
ถอดผ้าปิดจมูกให้สักครู่นะคะโอเคปิดได้เลยค่ะชื่อคุณ
ศศิวิมลค่ะ
ศศิวิมลนะคะ บ้านนครจงเนาะ โอเคค่าประกันสุขภาพของเราก็มีเหมือนกันค่ะใช่ค่ะก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อพัชรินทร์สารสินนะคะเลขที่ใบอนุญาตห้าหกศูนย์สามศูนย์หนึ่งห้าห้าแปดเก้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบริษัทประกันของเราจะเป็นของเอ่อบริษัท Prudential ประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะคะของ เอ่อขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะของลูกค้า เอ่อมีข้อมูลกับของธนาคารอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มีบัญชีของธนาคารอยู่ที่นี่ไหม
ใช่ค่ะมีบัญชีออฟรีค่ะ
อ๋อ อ๋อออฟรีเนาะโอเคค่ะขออนุญาตเอา
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นขอแจ้งตัวสิทธิขั้นพื้นฐานสำหรับผู้บริโภคนะคะสิทธิข้อแรกลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องครบถ้วนนะคะข้อที่สองสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และก็บริการของธนาคารได้อย่างอิสระค่ะข้อที่สามลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้นะคะถ้ากรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนาะสิทธิข้อที่สี่ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อประกันสุขภาพนะคะของเราจะมีให้เลือกแบบหลายแบบนะคะของลูกค้าอยากส่งเบี้ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
อืม ไม่ไม่เกินหมื่นนะคะ
ไม่เกินหมื่นใช่ไหมคะอยากได้เป็นแบบระยะสั้นหรือว่าระยะยาวอะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแบบระยะสั้นค่ะ
ระยะสั้นเนาะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวเอกสาร fact sheet นะคะของตัวประกันอันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบสองสองแบบให้ดูนะเผื่อเป็น
ได้ค่ะ
จะได้ตัดสินใจเนาะในส่วนของตัวค่าเบี้ยแล้วก็ระยะเวลาการชำระนะคะ
ค่ะ
ถ้าตัวแบบแรกนะคะจะเป็นตัว ที ที บี ซี ไอ พร้อมแคร์นะคะก่อนอื่นขอแจ้งนิดนึงเนาะประกันชีวิตจะไม่ใช่เงินฝากนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัว Easy เอ่อตัว ซี ไอ พร้อมแคร์นะคะตอนนี้ถ้าเป็นของลูกค้าค่าเบี้ยจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก บาทตอนนี้จะคุ้มครองทั้งหมดสิบปีนะคะ สิบปี จำนวนหนึ่งประกันภัยอะค่ะทุนประกันจะอยู่ที่ สองแสน บาทแต่ว่าตัวนี้มันจะเน้นตัวโรคร้ายแรงนะคะโรคร้ายแรงก็จะเป็นพวกประกันเอ้ยพวกเอ่อเกี่ยวกับพวกมะเร็งค่ะใช่ค่ะตัวนี้ทุนประกันจะได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านบาทค่ะหรือจะแบ่งค่าเบี้ยออกเป็นแบบ
ค่ะ อืม อืม
คุ้มครองเสียชีวิตจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก บาทแล้วก็ตัวสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงอยู่ที่
ค่ะ
สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้ อ่าระยะเวลา สิบ ปีตามที่แจ้งไปเนาะ อันนี้มันจะแบ่งออกเป็นตัวประกันเป็นสัญญาหลักนะคะ
ค่ะ
ที่ชำระค่าเบี้ยรายปีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ ทุนประกันก็คือคุ้มครองกรณีเกิดเหตุเสียชีวิตอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ ก็คุ้มครองให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตัวนี้อาจจะไม่มีมูลค่าเวนคืนนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นเหมือนชำระปีต่อปีอะค่ะแต่ว่าคุ้มครองยาวจนถึง
อืม
สิบ ปีค่ะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นอ่าค่าเบี้ยตตลอดสัญญาในส่วนของตัวความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาทค่ะตัวนี้จะยังไม่ได้รวมตัวสัญญาเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อของความคุ้มครองของตัวสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงนะคะ โรคร้ายแรงของเราก็จะเป็นเอ่ออย่างเช่นพวกมะเร็ง เกี่ยวกับการผ่าตัดต่อมลูกหมากนะคะ เส้นเลือดในเอ่อหัวใจตีบนะคะ การผ่าตัดร่องเนื้อเยื่อหุ้มหัวใจ โรคลิ้นหัวใจรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลอดเลือดใหญ่ แล้วก็จะเป็นพวกถุงลมโป่งพอง ผ่าตัด อ่าพวกไต ใช่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอ่าอาการจะหนักนิดนึงเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ โดยที่ถ้ากรณีที่เรามีการตรวจพบนะคะ เขาจะจ่ายเป็นเงินก้อนให้เราไปรักษา ใช่ค่ะ ก็คืออ่าตรวจตรวจเจอขั้นเบื้องต้นนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะทุนหนึ่งล้านบาทก็คือจะได้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าแสน บาท เป็นค่ารักษาพยาบาล แต่ถ้ากรณีที่อ่าจากมะเร็ง ธรรมดาไปสู่ระยะลุกลาม ก็จะได้เพิ่มเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเท่ากับว่าอยู่ที่ล้านห้า
อืมค่ะ
ใช่ ก็คือเป็นเงินก้อนให้เลย แต่ว่าในส่วนของ อ่ามะเร็งนะคะ จะมีระยะเวลารอคอยอยู่ที่ เก้าสิบ วันนะคะ
ค่ะ
อยู่ เก้าสิบ วัน แล้วก็ รักษาไปเรื่อยๆกรณี จนเสียชีวิตก็จะได้ทุนเพิ่มอีก สองแสน บาท เป็นทุนเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ใช่ ส่วนความคุ้มครองอื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็มีโรคร้ายแรงกับ เป็นเขาจะบอกเป็นระยะเบื้องต้นกับระยะลุกลาม ให้เป็นทุนประกันเงินก้อนเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบเน้นหลักๆแค่ตัวโรคร้ายแรงใช่ค่ะ
อืมค่ะ
จะไม่มีเป็นแบบค่ารักษาพยาบาลทั่วไปอะค่ะ
อืม
แต่อีกแบบนึงนะคะแต่อันนี้จะให้แนะนำแบบให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ที ที บี Easy Care Plus อ่า ตัวนี้ค่าเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะ
คุ้มครองจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี ก็คือ สิบ ปีเหมือนกันค่ะ สิบ ปี ระยะเวลาสิบ
อืม
ปี ปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท
แต่อันนี้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าจะทุนประกันก็จะได้เพิ่มขึ้น ทุนกรณีเสียชีวิตนะคะ จะอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวสัญญาเพิ่มเติม กรณีที่เป็นพวกค่ารักษาพยาบาล มันจะต่างจากตัวเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่จะเน้นคุ้มครองเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เจ็บป่วยทั่วไปก็ได้เหมือนกันค่ะจะอยู่ที่ปีละสองแสนค่ะแล้วก็มีสัญญาเพิ่มเติมแนบท้ายของตัวมะเร็งเพิ่มมาให้อีกทุนประกันจะอยู่ที่สามแสนบาทนะคะ สามแสนบาท อันนี้จะเป็นตัวตารางแผนความคุ้มครองนะคะเกี่ยวกับของค่ารักษาพยาบาลนะคะก็จะเป็นพวกค่ามันจะแบ่งออกยิบย่อยนะคะมีพวกค่าห้องค่ารักษาค่าห้องก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวันนะคะคุ้มครองให้ตามจริงเลยสูงสุดไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกค่าบริการทางแพทย์ต่างๆค่าอาหารค่าค่ายาค่าเวชภัณฑ์ตอนนี้ก็คือคุ้มครองให้ตามทุนประกันก็คือปีละไม่เกิน สองแสน บาทก็จะเหมารวมมันจะเป็นคล้ายๆแบบเหมาจ่ายอะค่ะ
อืม
ใช่เหมาจ่ายก็คือไม่จำกัดเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ จะเป็นพวกเกี่ยวกับ กรณีที่เป็นผู้ป่วยใน คือเหมือนประมาณว่า เราป่วยแต่ว่าเราไม่ได้พักเป็นผู้ป่วยในอะค่ะเป็นผู้ป่วยนอกก็จะได้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
ใช่ได้เหมือนกัน ทุนประกันก็สองแสน ค่ะ อันนี้ของลูกค้าสนใจเป็นเป็นแบบไหนอะคะ
เอา เอาเป็นตัวตัวนี้ค่ะ
ตัว ซี ไอ พร้อมแคร์ใช่ไหมคะลูกค้ามีความกังวลเกี่ยวกับพวกโรคมะเร็งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะถ้าอย่างตัวนี้นะคะก่อนอื่นก็อย่างตามที่แจ้งเนาะประกันชีวิตจะไม่ใช่เป็นเงินฝากนะคะก็คือเอ่อ กรณีที่เราทำประกันไว้แล้วค่ะก็คืออยากจะให้ชำระจนสัญญาครบกำหนดนะคะก็คือ เอ่อตัวนี้ มันจะไม่สามารถเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเวนคืนมีไม่มีมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะคะจะเป็นชำระค่าเบี้ยปีต่อปี
อืม มันเหมือนเหมือนเสียทิ้งไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ไม่เชิงว่าเสียทิ้งแต่ว่ามันก็จะคุ้มครองเกี่ยวกับ
คุ้มครอง
ค่ารักษาพยาบาล
อ๋อค่ะ
ใช่ตัวโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็ ถ้ากรณีที่เราทำแล้วก็ได้รับกรมธรรม์นะคะสามารถยกเลิกกรมธรรม์ได้ หลังจากที่ได้รับกรมธรรม์สิบห้าวันนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีหักในส่วนของมูลค่าถ้าเกิดว่ามีการตรวจสุขภาพเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะก็จะหักค่าใช้จ่ายในส่วนของตัวค่าตรวจสุขภาพแล้วก็จะมีค่าออกกรมธรรม์อีกห้าร้อยบาทนะคะค่าเบี้ยส่วนที่เหลือก็จะคืนเข้าบัญชีให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถ ขอเวนคืนกรมธรรม์ได้เหมือนกันหรือว่าขอยกเลิกกรมธรรม์ขอยุติ ตัวกรมธรรม์ได้ค่ะแล้วก็ ของประกันตัวนี้นะคะสามารถเอาไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของตัวในส่วนของประกันสุขภาพก็ได้สูงสุดไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไร กรณีที่ประกันจะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการแถลงถ้อยข้อความที่เป็นเท็จนะคะก็คือประกันมีสิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ได้เนาะหรือว่าถูกฆ่าตายโดยผู้รับผลประโยชน์ตอนนี้ประกันไม่รับความคุ้มครองแล้วก็ มีการฆ่าตัวตาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ของคุณศศิวิมลก็สรุปเป็นตัวนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ อ่าชำระอันนี้สะดวกชำระเป็นแบบไหนคะ
เอ่อเป็นเงินสดค่ะ
เป็นเงินสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่าเบี้ยจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก บาทค่ะ แล้วก็ในปีถัดไปอะค่ะ ตอนนี้จะเลือกชำระเป็นแบบไหนคะ สามารถชำระเป็นหักผ่านบัญชี เป็นเงินสดหรือว่าผ่านบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ
อืม หักบัญชีก็ได้ค่ะ
หักผ่านบัญชีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นตัวคำแนะนำในการซื้อประกันภัยตาม สิบสอง ข้อคปภนะคะ
ค่ะ
เราจะเป็นแบบพนักงานเหมือนได้การอธิบายในส่วนของรายละเอียดของตัวประกันภัยให้ลูกค้าได้ทราบก่อนการซื้อประกันนะคะ ข้อยกเว้นแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆของการทำประกันภัย อันนี้ก็จะเป็นตัวเอกสาร fact sheet เดี๋ยวให้เอากลับไปนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจ่ายเป็นปีละห้าพัน
ห้าพันใช่ค่ะ ห้าพันสี่
ห้าพันสี่ร้อยหกสิบหกบาทนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะของลูกค้า ตอนนี้จะเป็นตัวหนังสือยินยอมเปิดเผยข้อมูลทางการตลาดนะคะ ในส่วนของธนาคารจะมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการของบริษัทในเครือ ว่าเผื่อในอนาคตมีพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธนาคารลูกค้าจะยินยอม ให้ทางธนาคารติดต่อไหม ถ้ายินยอมก็อันนี้ลงนามติ๊กได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเอกสารข้อมูล พี ดี พี เอ นะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของธนาคาร อันนี้ของเราจะมีการจัดเก็บข้อมูลในส่วนของข้อมูลลูกค้านะคะ เผื่อในอนาคตมีการ เขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่ให้เหมาะสมตามความต้องการของลูกค้านะคะ ตัวนี้จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีผลต่อการพิจารณาทำประกันในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เซ็นชื่อค่ะ กรณีที่ต้องการติดต่อร้องเรียนนะคะ ลูกค้าสามารถ โทร call center หนึ่งสี่สองแปด ได้นะคะ เป็น
ค่ะ
เว็บไซต์ธนาคารทหารไทยธนชาต หรือจะเป็นติดต่อที่สาขาได้นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ ถ้ากรณีต้องการยกเลิกกรมธรรม์นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อที่สาขาก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นโทรที่ หนึ่งหกสองหนึ่ง ผ่านของบริษัทผู้สินเชื่อประกันชีวิตโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ เวลาเคลมก็เบอร์เบอร์เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ ใช่ค่ะ เบอร์เคหนึ่งหกสองหนึ่งค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรไม่ติดยังไงก็มาที่นี่ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวเอกสาร checklist นะคะ เป็นการยืนยันการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของธนาคารนะ พนักงานมีการแนะนำชื่อนามสกุลให้ลูกค้าได้ทราบเนาะ แนะนำเลขที่ใบอนุญาตนะคะ อธิบายรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์เนาะ ให้ลูกค้าได้ทราบ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบตัวผลิตภัณฑ์ของทั้งสองแบบนะคะ สิทธิ์แจ้งตัวสิทธิ์ยกเลิกหรือว่าเป็นคืนกรมธรรม์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เหตุที่ประกันไม่รับประกันมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
อันนี้เซ็นชื่อค่ะ
นี่ต้องตรวจสุขภาพก่อนใช่ไหมคะ
เอ่อตัวนี้ต้องตรวจสุขภาพค่ะใช่ค่ะแต่ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะของบริษัทก็แนะนำตัวตรวจสุขภาพ
อ๋อ โอเค
และอย่างที่แจ้งถ้าเกิดว่า เอ่อลูกค้าจะต้องการยกเลิกกรมธรรม์นะคะสามารถยกเลิกกรมธรรม์ได้ก่อน เอ่อหลังจากสิบห้าวันที่ได้รับเอกสารแต่ว่าจะ
ได้ค่ะ
หักค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าออกกรมธรรม์ห้าร้อยแล้วก็ถ้ากรณีมีตรวจสุขภาพก็หักค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
มีสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้คือบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นนามบัตรนะคะ ชื่อนกนะคะเผื่อมีอะไรก็สามารถติดต่อที่เบอร์นามบัตรนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอกสารจัดส่งที่ไหนคะ
เอกสารอันนี้ของลูกค้าต้องการให้จัดส่งเป็นที่ไหนคะ
เป็นตามที่อยู่ปัจจุบัน
ที่อยู่ปัจจุบันเนาะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เอกสารจะได้รับประมาณภายในสิบห้าวันนะคะ
ค่ะ
จ้ะก็เดี๋ยวจะส่งให้ตามที่อยู่
โอเค ได้ค่ะ
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ก็เหลือแค่รอกรมธรรม์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหลือแค่รอกรมธรรม์อย่างเดียวค่ะ
โอเค